สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการอัพ skill แล้วก็อัพ status ในส่วนของ runeknight สาย Hundred Spear กันครับ โดยที่ตัวละครของผมเนี่ยมีเลเวลแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เท่านั้นใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวช่วงเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กับเลเวล สองร้อย เนี่ย ผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการอัพ status ที่หน้าเว็บไซต์กันแล้วกันนะครับ ซึ่งในส่วนของ rune ร้อยหอกหรือ Hundred Spear ครับ ต้องบอกก่อนนะว่า skill มันไม่ติด cri นะครับ skill ยัง crit hit crit ฟรีอยู่เหมือนเดิม ถ้ามอน เอ จี up หรือเราฮิตไม่ถึงมอนเราก็จะตีมันมิดครับ ส่วนใครจะมาดูในส่วนของสายอื่นเนี่ยต้องขออภัยไปด้วย เพราะว่าผมไม่ได้เล่นครับ ในส่วนของสายร้อยหอกอ่ะมันมีคนทำไกด์ที่น้อยมาก หาดูยากมากครับสำหรับการอัพ skill แล้วก็อัพ status ผมเลยขอเป็นตัวแทนแล้วกัน พาทำให้เพื่อนๆดูนะคลิปนี้ครับ เราก็มาเริ่มกันเลยเนาะมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ในส่วนของ skill class หนึ่ง เราอัพ Two Hand Sword เต็ม สิบ ครับ Increase เอช พี Recovery เต็ม สิบ Magnum Blade เต็ม สิบ ครับ Blast สิบ Provoke สิบ Endure สิบ ครับ ในส่วนของ Skill Class สอง หรือ High Class นะครับ เราต้องอัพในส่วนของ Bandit Spear ขั้นต่ำอย่างน้อยที่ Level สอง เพราะมันจะเป็นทางผ่านไปสู่ skill ที่ชื่อว่า Phantom Touch ครับของคลาสสาม ซึ่ง skill นั้นก็เป็นทางผ่านอีกทางผ่านหนึ่งของ skill Hundred Spear ครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังในลำดับถัดไป ใน High Class เราก็อัพในส่วนของ Two Hand Quick เต็ม สิบ Pico Pico Riding หนึ่ง ครับ Cavalier Master ที่เลเวล ห้า ครับ โดยถ้าเราอัพ skill นี้ไม่เต็ม ห้า นะครับ มันจะทำให้ความเร็วในการโจมตีของเราเนี่ยช้ามากๆครับ ถ้าอัพที่เลเวล ห้า ก็จะกลับมาโจมตีเป็นปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ในส่วนของ runeknight สาย Hundred Spear นะครับ มันจะเป็นสายหอกเนาะ เราต้องอัพ Spear Mastery เต็ม สิบ ครับ ได้ เอ ที เค เพิ่มมา สี่สิบ หน่วยครับ และนอกจากได้ เอ ที เค แล้วนะครับ มันยังพ่วงกับของ หนึ่ง ชิ้นด้วยในส่วนของ costume Stone Middle Paladin ครับ ทุกๆการเรียนรู้ Spear Mastery สอง เลเวล เพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพระยะไกล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เราเรียนรู้เต็ม สิบ เราก็ได้โจมตีระยะไกล ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในส่วนของสายร้อยหอกเป็นการโจมตีระยะไกลครับ แล้วก็อัพ Pierce ที่เลเวล ห้า ครับ Spear Trap ที่เลเวล ห้า สุดท้าย Bandit Spear เลเวล สิบ ครับผม ส่วนฝั่งนี้เราก็อัพ Aura Blade ที่เลเวล ห้า ครับ แล้วก็ Spear Dynamo ที่เลเวล ห้า เช่นกันครับ เมื่อเรากดใช้ในส่วนของ Aura Blade เนี่ย เราก็จะได้พลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นครับ และกดใช้ Spear Dynamo เราจะได้ฮิตเพิ่มมาอีก ห้าสิบ หน่วย แล้วก็ เอ ที เค อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม Relax อัพไป หนึ่ง ครับ สุดท้ายก็เป็นในส่วนของ Skill Catching Spiral ที่เลเวล ห้า ครับ เดี๋ยวเราลองมากด Spear Dynamo ดูนะครับ ถ้าเรากดปุ๊บเนี่ย เราจะได้ฮิตขึ้นมาเป็น ห้าร้อยเก้าสิบ ครับ ตรงเป๊ะตามที่คำอธิบายได้กล่าวไว้ครับ ในส่วนของคลาสสามถ้าเรามุ่งในส่วนของ Hundred Spear อย่างเดียว เราอัพ Hundred Spear ไปเลยก็ได้ครับ แต่ในช่วงแรกๆ มันเก็บเลเวลยากครับ เพราะว่าเรายังไม่มีของลด cooldown ให้เรามาอัพในส่วนของ Wind Cutter ที่เลเวลห้าก่อนครับ โดยทางผ่านของ Wind Cutter นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Enchant Blade ที่เลเวลห้าครับ แล้วก็ Rune Mastery ที่เลเวลสอง โดยในส่วนของ Wind Cutter นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งดาบแล้วก็ในส่วนของ Spear ครับ ถ้าเราใช้ในส่วนของดาบเนี่ย damage จะออกเป็น สอง hit แต่ถ้าเราใช้ในส่วนของ Spear damage จะออกเพียง หนึ่งฮิตเท่านั้นครับ อัพ Rune Mastery ตัวนี้นะครับจำเป็นต้องอัพที่เต็ม สิบ ครับผม เพราะเมื่อเราอัพเต็ม สิบ เนี่ยเราสามารถสร้างหิน rune ในลักษณะต่างๆขึ้นมาได้ครับ ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมยกยอดไปในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ผมจะอธิบายทีละส่วนให้เพื่อนๆรับชมกันครับ ว่ามันมีคุณสมบัติอะไรบ้างในส่วนของ rune แต่ละชนิดครับผม หลังจากนั้นเราก็อัพในส่วนของ Hundred Spear เต็ม สิบ ครับ โดยมีทั้งผ่านเป็น Phantom Touch ที่เลเวลสาม สุดท้ายที่เราอัพนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Dragon Training ครับ เมื่อขี่มังกรเนี่ยจะเพิ่ม เอ ส พี ดี เพิ่มการถือของให้เรา และสุดท้ายเมื่อเราถือหอกนะครับ จะโจมตีเป้าหมายทุกขนาดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าใครเล่นในส่วนของร้อยหอกเนี่ย มันก็จบอยู่ที่ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆจะอัพอะไรต่อได้ในอนาคตก็ลองอัพดูครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย rune พ่น Dragon Breath นะครับ กับ Dragon Breath Water เนี่ย เพื่อนๆก็อัพได้ หรือใครจะไปเล่นในส่วน Ignition Break กับ Sonic Wave ก็ลองดูครับ แต่ผมเล่นตัวนี้มุ่งอยู่ที่สายเดียวเท่านั้นครับผม ในส่วนของ Status นะครับ เมื่อเราเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย เราจะเอา Strength ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ AGI หนึ่งร้อย Vit หกสิบเก้า ครับ Int ห้าสิบ Dex หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ Luck หนึ่งครับ แล้วเมื่อเราเก็บเลเวลจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครับ Strength เราจะยังเท่าเดิมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ AGI หนึ่งร้อย Vit เราจะเอาขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย ครับ Int ห้าสิบ แล้วก็ Dex หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ เมื่อถึงเลเวล สองร้อย นะครับ status สุดท้ายของผมก็จะเป็น Strength หนึ่งร้อยยี่สิบ AGI หนึ่งร้อยแปด ครับ Vit หนึ่งร้อย Int เจ็ดสิบ Dex หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ Luck ห้าสิบห้า ครับ โดยการที่เอาในส่วนของ AGI หนึ่งร้อยแปด เนี่ย เราเผื่ออนาคตไว้ใส่ในส่วนของรองเท้า Exotic Temporal Boot ครับ ในส่วนของของสวมใส่นะครับ เดี๋ยวผมขอยกยอดไว้เป็นคลิปถัดๆไปแล้วกัน เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่ามันมีอะไรบ้างในยุคปัจจุบันที่เราเล่นกันอยู่นะตอนนี้เนาะ ในส่วนของยุคเก่าๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะพอทราบไว้บ้างแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งครับว่าสิ่งที่ผมเล่นณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันสามารถรัว skill ได้ ห้าถึงหก ครั้งต่อวิเนี่ยมันควรใช้อะไรบ้างครับ ใครดูถึงณตอนนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆ ถ้าผมผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะ เพราะว่าผมก็มือใหม่สำหรับ runeknight ครับ แต่คิดว่าสิ่งที่ได้แนะนำเพื่อนๆไปก่อนหน้าเนี่ยค่อนข้างจะใช้งานได้ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่องของเรากำลังมุ่งหน้าสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe ครับผม อยากถึงเร็วๆแล้วเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ